มันย่อมเขาเลยครับ มันคือบ่เขาวะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตะเสาครับ เดี๋ยวมาตะเสาอีกหน่อย บ้านใส่ตุ่มไป ใส่ไปหลายจุดครับส่วนที่แล้วสวยๆ เลยมาตะเสาครับ ครั้งแรกพี่น้อง ตุ่มมาแปดหลังเงี้ยหมดได้ใส่เจ็ดหลังครับ หลังแรกเป็นไง โอ้ยเอาแล้วพี่น้อง หนึ่งตัว นี่ ตัวหนึ่งครับ สองตัวกับปู หนึ่งตัวพี่น้อง ของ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  หลังแรก เยี่ยม หนึ่งตัวครับ ถือว่าผ่าน อีกเจ็ดหลัง อุ้ยหกหลังพี่น้อง พอเอามาแปดหลังหมดเงี้ยก่อนเลยใส่เจ็ดหลังครับ ไปไปเบิ่มกันครับอันเนี้ยอีกจุดหนึ่งครับ ตัวแรกพี่น้องเอ้ย จุดที่สองครับพี่น้อง หมองนี้สองหลังครับ สวยกับจังน้อย เพราะงั้นเป็นหุบ เป็นมือจังน้อยครับ เบิ่มกัน หมองนี้ใส่ไปสองหลังครับ หมองนี้เคยตุ่ม ฟางะออกครับมันมาแก่มือ คือบ่หลังนี่พี่น้อง กบหน่อยตัวหนึ่งครับหุ่นอดปอที่พุ่น เอา <laughs> ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง ตัวน้อยครับ ไปเบิ่งฟังกันมันที่นี่พี่น้อง สองหลังกับสองตัวแล้วครับ เบิ่งหลังสาม นี่จัดให้พี่น้อง ที่ได้ซ้ำไหนครับ ดูหลังที่สามกัน อันนี้เป็นไงคือบ่ ลุ้นกันครับ สารพัดสารเพพี่น้อง นี่อย่างนั้น กบหน่อยตัวหนึ่ง ทั้งกบทั้งปลาครับ ปลาอย่างไร บนปลาไหลครับ ออกบ่ โอ้ยโอ้ย กบก็จะออกพ่อกบ โอ้ โอ้ อันนี้เสือก้อนกันพี่น้องนี่ โอ้ยมันเขามาอย่างไรเหรอ <laughs> ออกไปทำไมหอดสองหอดสามพี่น้องเอ้ย บ่ออก บ่กล้าแห้งครับ จัดครบออกเลย เว้ยมึงเนี่ย ยังยางยางอยู่ เอาไปเนี่ยเพื่อนจังไปปล่อยออกเหมือนกันครับ ไม่อยากออกก็ปล่อยนี่ละ ไปเบิ่งอีกจุดหนึงมันนี่พี่น้องครับเริ่มแกงออกแกงออกแล้วครับ ยำไปยำมาแกงออกแกงออกพี่น้อง ยำมันเราสามหลัง สามตัวครับ มาเบิ่งหลังสี่ห้าหกเจ็ดอีกสักสี่หลังครับ เหมือนกัน อุ้ยเพิ่นเขาพี่น้อง หนึ่งหัวตุ้มเหมือนครับ จะได้สิเขาให้ปะ เขาให้บ่นอนนี่ มันนี่พี่น้องโอ้ย มันย่อมเขาเลยครับ อุ้ยมันคือบ่เขาวะ มึงเนี่ย โอ้ย ที่ไหนสิเขาเลยพี่น้อง มึงเนี่ย จับไปเลยเดี๋ยวบ่นอนนี่อุ้ยไปแล้ว บ่เขาให้เลยพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งคือเก่าเหรอครับ โอ้ยตัวสองบ่เขา มันคือบ่เขาให้วะ เขาตัวเดียวขอละ ตัวนี้บ่เขาครับ <laughs> หนังฝ่อตุ่มย่างดีแห่งบ่เขาพี่น้อง ไป นี่สองหลังครับ มึงนี่หลังนี่พี่น้อง ว่าหันนั่งเฝ้าปากตุ่มบ่เขาเลยครับ เขาตัวเดียวขอเลาะ นี่ได้เพิ่งไหนเขาบ่ โอ้ยอันนี้ก็เขากันพี่น้อง โอ้โห เขาละตัว โอ้ย อันละตัวใครก็บ่เขาครับ อีกสองหลัง เป็นไง ลุ้นกันอีกสองหลังครับ เขาเก้า หลังละตัวครับ หลังละตัวก็ดีก็บ่บ่ถือก ไป เบิ่งกันดีครับอีกหลังสองหลัง หลังนี้เป็นไง คือบ่หลังนี้พี่น้อง โอ้ยหลังนี้เฝ้าครับ อือ ธรรมดาเลยพี่น้อง เฝ้า นี่หลังเฝ้าธรรมดาเหรอครับ ใส่ถุงยางถุงปุ๋ยกันหน่อยครับเนี่ย เอา ไปลุ้นหลังสุดท้ายเหมือนกันครับมันเนี่ย ไปเบิ่งหลังสุดท้ายเหมือนกันครับมันเนี่ย อันนี้คือบ่ หลังสุดท้ายครับ เขาใต้ข้อเกี่ยวเราเป็นน้องเอ้ยครับ หลังสุดท้ายเหมือนกัน โอ้ยว่างเปล่าโอ้ยมีแตกง่ายเลยพี่น้อง มึงเนี่ย โอ้ยเสียดายเดี๋ยววะ ออกได้เสย โอ้ยเบิ่งเนี่ย <laughs> มันบอกได้จังได้ มันถือกระบุยูดอกพี่น้อง เสียดายเสียดาย เดี๋ยวแจกมือไหมครับ ไปลุ้นกันมาเนี่ย ตรงหน้าไปแล้วครับ ครับพี่น้อง หลังจากยำแล้วก็สวยพอดีครับ ไปเบิ่งน้ำกัน มันหมันครับ ตัวจะว่าเราเลยหาตัวตัวหนึ่ง ง่าแตกออกครับ นี่ตัวนี้ง่าแตกพี่น้อง สบายนี่พี่น้องเอ้ยประจำเลยครับ สอมลังหนึ่งเป็นเลี้ยลังหนึ่ง อ่าสบายเลยครับ ไปไปเบิ่งกันครับอันเนี้ย ลุ้นกันครับ เรื่องสุดแนวพี่น้อง ทางนี้ว่างเปล่า หลังนี้ถือแนวครับ <laughs> ถือพบตัวหนึ่งพบหน่อย ว้า ตื่นหมด <laughs> เอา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 ฟังจะว่ายังสิออกแนว เอา ไปอยากไปหลายก็ไปซะ ปลาเข็งก็ถือครับ เดี๋ยวเอาเนื้อใส่ปลาเข็งไปก่อนพี่น้อง อืมเอา โอ้ย ตัวกบพี่น้องเอ้ยครับ กินเงี้ยจนอิ่มแดงแป้ง หนึ่งตัว หลังสอง ตัวหนึ่งครับ เอา ตัวนี้ก็ ตัวตรงเติบครับ โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง เหยียบน้ำมันทันน้ำมันทันพี่น้องเอ้ยครับ ใบมันแห้งมาได้พอไปกินเงี้ยอิ่มครับ สองตัว อันนี้กับตัวหนึ่งครับ เงี้ยอิ่มระบายแห้งมาได้พี่น้องมันเก็บมันติเก็บเคี้ยมันครับ สามตัว อันนี้ถือกระปูพี่น้อง ถือกระปูตะกบครับ เอา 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 เอาจะจับได้ยังเสีย ตัวนี้ตัวต้องเติบครับหลังแรก สี่ตัว หลังสุดท้ายครับ เอาติดไต้ไปใส่ เอา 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 เฮ้ย หาตัว หาตัวไปแล้ว ตัวป้อมงามแล้วครับ ไปล่างเขาเดี๋ยวครับอันเนี้ย ครับพี่น้องหลังจากล่างมาก็ได้หาตัวครับ บ่ต้องได้เป็นล่างก็ได้หาตัว ล่างแล้วก็ได้หาตัวครับพี่น้อง นี่แหละคือการหาอยู่หากินของกบ้านเฮารุ่นเฮาครับ มือมือเดี๋ยวลงเกี่ยวเขาพี่น้อง เขาก็เริ่มเลี้ยงแล้วครับ เลี้ยงลงแล้วหมูเพิ่นก็เกี่ยวแล้ว นี่ก็เดี๋ยวเกี่ยวดงลอยเกี่ยวครับ เดี๋ยวเกี่ยวดงลาดเกี่ยวครับ บรรยากาศเนี่ยมันเศร้าพี่น้องเอ้ยครับ เขากำลังติดพ่อเกี่ยว มันบ่มืออื่นกับมือฮื้อนี่แหละครับ ลงมาเกี่ยวครับ เอาสำหรับวันนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้อง ไว้แล้วครับ มื้ออื่นพอกันไหม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ